เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยมันเหมือนมีโปรแกรมอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยควบคุมอยู่ข้างหลัง วันนี้ล่ะครับ เราจะมาถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่า ระบบปฏิบัติการที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนกัน
ถ้าให้ลองย้อนกลับไปคิดดูดีๆ อะไรคือการตัดสินใจที่เรียกว่าพลาดที่สุดในชีวิตคนเราครับ อาจจะเป็นเรื่องการเลือกสายอาชีพที่มันไม่ใช่ตัวเราเลย หรือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่พังไม่เป็นท่า โอ้โห ต้นทุนที่ต้องจ่ายไปนี่มันมหาศาลจริง ๆ นะครับ ทั้งเวลาทั้งเงิน แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือ พลังใจที่มันค่อยๆ หายไป
แต่ถ้าผมบอกว่าเบื้องหลังความผิดพลาดเหล่านั้นทั้งหมด มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิดซ่อนอยู่ล่ะครับ แต่จะเป็นยังไง ถ้าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเหล่านั้นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคลเลยแม้แต่นิดเดียว ลองนึกภาพตามนะครับว่าเราทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าคู่มือการใช้งานที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นเหมือนตัวกำหนดแนวทางการตัดสินใจ และวิธีรับมือกับสารพัดเรื่องราวในชีวิตของเรา ปัญหาที่แท้จริงมันเลยไม่ได้อยู่ที่ตัวเราไงครับ แต่มันคือการที่เราดันไปหยิบคู่มือของคนอื่น มาใช้กับชีวิตของตัวเอง แล้วคำถามคือ เราจะหาพิมพ์เขียวที่เป็นของเราจริง ๆ เจอได้ยังไงคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในศาสตร์โบราณแขนงหนึ่งครับ
ศาสตร์โบราณที่เรียกว่า ปาจื้อเนี่ยแหละครับ ว่ากันว่ามันคือกุญแจที่ใช้ถอดรหัสพิมพ์เขียวชีวิต ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราแต่ละคนได้
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ รหัสปาจื้อเนี่ยมันก็เหมือนกับระบบปฏิบัติการหรือ โอ เอส ของคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็น โอ เอส ประจำตัวเราที่กำหนดธรรมชาติพื้นฐานและวิธีการทำงาน ที่จะทำให้เราเปล่งประกายได้มากที่สุด
และนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมการฝืนธรรมชาติของตัวเอง หรือการบังคับระบบให้รันโปรแกรมผิดประเภทเนี่ย มันถึงไม่เคย work เลย
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ คนที่ โอ เอส เป็นธาตุไฟเนี่ย โห พลังงานจะเยอะมาก ชอบลงมือทำ ชอบแสดงออก ในขณะที่คน โอ เอส ธาตุน้ำ จะเป็นสายนิ่ง ๆ สุขุม คิดเป็นระบบ ชอบวางแผนก่อน เห็นไหมครับว่ามันคนละขั้วกันเลย แล้วการที่เราพยายามจะบังคับให้ โอ เอส แบบหนึ่งไปทำตัวเหมือนอีกแบบหนึ่ง นี่แหละครับคือที่มาของความฝืด ความเหนื่อย และความผิดหวังทั้งหมดในชีวิต ที่ผมกล้าพูดแบบนี้ ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นกับตัวผมเองครับ คือผมรู้ดีเลยว่าความรู้สึกนั้นเป็นยังไง เพราะผมเองก็เคยใช้ชีวิตแบบนั้นมาก่อน ด้วยความที่เป็นวิศวกรน่ะนะ ผมเชื่อแต่เรื่องตรรกะ เหตุผล แต่เชื่อไหมครับ ชีวิตผมตอนนั้นมันติดแหงกไปหมดเลยทำอะไรก็ไม่สุดสักทาง จนกระทั่งผมได้มาถอดรหัสพิมพ์เขียวปาจื้อของตัวเอง ในวินาทีที่ผมเข้าใจระบบปฏิบัติการที่แท้จริงของผมเองนี่แหละครับ ที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจริง ๆ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้เจอคู่มือชีวิตของตัวเองจริง ๆ คิดว่าจะมีอะไรในชีวิตเราที่เปลี่ยนไปบ้างครับ